สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะวันนี้ทางช่องนะคะมีสินเชื่อของทางธนาคารออมสินอีกหนึ่งสินเชื่อค่ะมาแนะนำให้กับผู้ที่พลาดโอกาสในการกู้เงินฉุกเฉิน 10,000 บาทหรือ 50,000 บาทไปนะคะสำหรับใครที่พลาดโอกาสไม่ต้องเสียใจค่ะวันนี้ทางช่องไปหาข้อมูลของสินเชื่อธนาคารออมสินนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการจะกู้เงินในการประกอบอาชีพค่ะสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนในการประกอบอาชีพหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะคะสำหรับรายละเอียดสินเชื่อมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะสำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนนะคะสนับสนุนให้ประชาชนประกอบอาชีพหรือมีธุรกิจขนาดย่อมเป็นของตัวเองนะคะโดยให้สินเชื่อเป็นเงินทุนหรือใช้ในการหมุนเวียนในการใช้จ่ายและชำระหนี้ต่างๆนะคะคุณสมบัตินะคะมีอะไรบ้าง เป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะคะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยเช่นผู้ประกอบการอาชีพค้าขายบริการและผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่ายเป็นผู้มีรายได้ประจำเช่นข้าราชการทหารตำรวจลูกจ้างของหน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทเอกชนที่มีเงินเดือนประจำค่ะเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆที่มีความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพอิสระรายย่อยค่ะเป็นบุคคลธรรมดาค่ะสัญชาติไทยนะคะมีอายุ 20 ปีขึ้นไปและเมื่อรวมอายุจะไม่เกิน 60 ปีนะคะถึงจะกู้ได้นะกรณีที่อายุไม่ครบ 20 ปีนะคะต้องให้ผู้ปกครองนะคะจัดทำหนังสือให้ความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญาค่ะต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้มีสถานที่ประกอบอาชีพที่อยู่อาศัยแน่นอนเปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณสาขาที่ยื่นขอกู้เงินนะคะไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน ต้องไม่เป็นผู้กู้สินเชื่อพัฒนาองค์กรชุมชนรายบุคคลอเนกประสงค์ค่ะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยของกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้นะคะก็เป็นไปตามที่ธนาคารเขากำหนดค่ะส่วนหลักการประกันของเงินกู้นะคะสามารถใช้หลักประกันประเภทใดประเภทหนึ่งได้ดังนี้ค่ะกรณีใช้บุคคลค้ำประกันนะคะผู้ค้ำประกันจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะและเมื่อรวมอายุค้ำประกันระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปีค่ะเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ค่ะไม่เป็นพนักงานของธนาคารออมสินค่ะค้ำประกันของผู้กู้ได้ไม่เกิน2สัญญาเมื่อรวมทุกสัญญาแล้วต้องไม่เกิน 200,000 บาทหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะคะก็จะมีวงเงินกู้นะคะไม่เกิน 50,000 บาทเป็นบุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้ที่มีอาชีพรายได้แน่นอนค่ะ ตั้งแต่เดือนละ 9,000 บาท ไม่น้อยกว่า 1 คนค่ะ ส่วนวงเงินกู้ตั้งแต่ 51,000 บาท จนถึง 200,000 เลยนะ ก็จะเป็นบุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้มีรายได้แน่นอนตั้งแต่เดือนละ 9,000 บาท ไม่น้อยกว่า 2 คน หรือเป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอนตั้งแต่เดือนละ 20,000 บาทขึ้นไปก็ใช้แค่ 1 คนค่ะ หลักประกันประเภทอื่นที่เป็นของผู้กู้หรือของบุคคลที่ยินยอมให้ใช้ค้ำประกันได้นะคะ ได้แก่ อสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ดินว่างเปล่าหรือห้องชุด ที่ดินที่เป็นสวนที่นาที่ไร่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน ที่มีความเจริญมีไฟฟ้าสาธารณูปโภคพื้นฐานตามความจำเป็นนะคะ และทางสาธารณประโยชน์ที่สามารถเข้าออกได้สะดวกค่ะ ให้รับเป็นหลักประกันได้ร้อยละ 100% ของราคาประเมินทั้งนี้นะคะ ผู้ค้ำประกันต้องไม่เป็นเจ้าของหลักประกันเงินกู้ตามสัญญาเงินกู้ฉบับเดียวกันค่ะ ส่วนหลักประกันทางธุรกิจที่กำหนดรับเป็นหลักประกันนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ก็จะมีหนังสือสิทธิการเช่าแผงของร้านค้าหรือร้านค้านะคะ ที่สามารถเปลี่ยนมือได้ค่ะ ให้รับเป็นหลักประกันไม่เกินร้อยละ 80 ของมูลค่าหนังสือรับรองค่ะ 2 ยานพาหนะที่ใช้ในการประกอบธุรกิจให้รับเป็นหลักประกันได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของราคาซื้อขายรวมอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตัวกับตัวรถ และไม่เกินราคาประเมินของทางธนาคารแล้วแต่ราคาใดต่ำกว่านะคะ กรณีเป็นยานพาหนะที่ใช้งานแล้ว คำนวณราคาประเมินให้ร้อยละ 70 ของราคาประเมินยานพาหนะที่ใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุประสงค์ของทางธนาคารสักหน่อยนะคะ ว่าเขาให้เราเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ เพื่อเป็นเงินทุนค่ะ 2 เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ 3 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจำเป็นต่อการดำรงชีพ 4 ชำระหนี้สินอื่นๆ 5 ต้องไม่นำไปปิดบัญชีเดิมที่เป็นหนี้ที่มีก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ของทางธนาคารนะคะ ทั้งนี้ต้องไม่นำเงินกู้บางส่วนจากการกู้ครั้งนี้ไปลงทุนในการฉลากออมสินแล้วนำมาเป็นหลักประกันในการกู้คราวเดียวกันค่ะสำหรับจำนวนเงินที่จะให้กู้ได้นะคะ ก็จะให้ตามความจำเป็นค่ะ แล้วก็ตามความสามารถที่จะชำระคืนนะคะ ไม่เกิน 200,000 บาท ส่วนระยะเวลาเงินกู้นะคะ ก็จะมีระยะเวลาให้คืนดังนี้ค่ะ เงินกู้ระยะสั้นให้มีการทบทวนวงเงินทุกปี ส่วนเงินกู้ระยะยาวนะคะ วงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน 3 ปีค่ะ ส่วนกู้เงินตั้งแต่ 50,000 บาทจนถึง 100,000 นะคะ ให้กู้ได้ไม่เกิน 5 ปีค่ะ ส่วนถ้ากู้ตั้งแต่ 100,000 จนถึง 200,000 ให้กู้ได้ไม่เกิน 8 ปีค่ะ สำหรับโครงการนะคะ สินเชื่อหมุนเวียนในการประกอบอาชีพหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพนะคะ ทางช่องก็ได้รวบรวมข้อมูลคร่าวๆมานะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ที่พลาดโอกาสจากเงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาทหรือ 50,000 บาทไปนะคะ ก็ลองมาศึกษาสินเชื่อตัวนี้ดูนะคะเพื่อจะเป็นทางออกหรือจะได้เงินนำเงินตัวนี้มาเป็นทุนหมุนเวียนในธุรกิจของท่านนะคะ หรือจะไปติดต่อสาขาใกล้บ้านท่านก็ได้นะคะ แล้วทางช่องจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะเพื่อจะได้ศึกษารายละเอียดกันให้ครบถ้วนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะ ฝากติดตามครั้งหน้าจะมาอัปเดตข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมติดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆค่ะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ